สนับสนุนโดยสารแดงบีเฮิร์บ
มาแล้วครับคุณผู้ชมครับ รายการPICK A CARD ไพ่เปิดใจให้สำหรับทุกเพศทุกวัย ไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ตุ๊ดทอมกระเทยดูได้ทุกเพศทุกวัยกับตรงนี้ทุกๆ สัปดาห์ที่สถานี Baan Baan TV โดยผมอาจารย์วีกิจประกรณ์ครับ รายการนี้สนับสนุนรายการกับผลิตภัณฑ์ดีๆ B Herb สุขภาพดี สุขภาพกายดี สุขภาพใจดีครับ ดวงต้องดีตาม มาติดตามครับว่าในสัปดาห์นี้ดวงใครเป็นอย่างไรบ้างไปดูกัน เริ่มต้นสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ครับ คุณได้ไพ่อะไรบ้างไปดูนี่เลยนะครับไพ่ใบแรกครับได้ไพ่เทพบุตรยุติธรรมใบที่ 2 ได้ไพ่พระแม่ปารวตี และสุดท้ายนะครับได้ไพ่พระพิฆเนศทรงหนู สัปดาห์นี้นะครับทั้งสัปดาห์ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ ถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือสนับสนุนนะครับให้ขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิง และที่สำคัญเกณฑ์การลงทุนต่างๆ ถ้าเป็นผู้ใหญ่และเป็นผู้หญิงครับคุณจะได้รับการช่วยเหลือ สนับสนุนดีกว่าผู้ชายเยอะมากๆนะครับ ถ้าใครอยากขอพรครับ อยากให้ตำแหน่งหน้าที่การงานของตัวเองเจริญรุ่งเรืองไหว้ขอพรกับแม่ตัวเองอย่างนี้ถือว่าเยี่ยมมากๆ เพราะไพ่พระพิฆเนศทรงหนูนะครับ หมายถึงกับการขอพรกับคนในครอบครัว และพระพิฆเนศเป็นเทพที่รักแม่มากๆนะครับ เทพบุตรยุติธรรมเนี่ย ทำซะและคุณจะได้ผลนะครับ ส่วนไพ่ใบที่ 2 พระแม่ปารวตีอย่างที่ว่าครับคือการโอบอุ้ม เพราะฉะนั้นครับสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์สัปดาห์นี้ ดวงของคุณครับผู้หญิงนารีอุปถัมภ์นะครับ เสริมดวงสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ช่วงนี้นะครับ หาโอกาสนิดนึงครับ ไปทำบุญเกี่ยวกับสถานสงเคราะห์นะครับ เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้หญิงก็ได้ อันนี้ถือว่ายอดเยี่ยมเช่นกันครับ สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ในช่วงสัปดาห์นี้คุณได้ไพ่PICK A CARD อะไรบ้างไปดูกันนะครับ นี่เลยนะครับไพ่ใบแรกครับได้เทพพระจันทร์นะครับใบที่ 2 ได้พญาสุขีพสุดท้ายได้พระเพลิงไพ่กลุ่มนี้เตือนสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ครับ ในช่วงสัปดาห์นี้คิดอยากทำอะไร อย่าเดี๋ยวอย่าจะอย่าช้านะครับ ให้คุณได้ลงมือได้ทันทีเลย เพราะพระเพลิงนะครับ คือกองไฟ คือการสุมไฟ คือการเริ่มต้นต่างๆ เทพจันทร์มันหมายถึงการที่คิดและไม่ได้ลงมือทำหรือเปลี่ยนใจกระทันหันอะไรประมาณทำนองนี้ ส่วนใบที่2ครับพญาสุขีพอยากทำแต่พญาสุขีพนั่งอยู่กับที่แค่อยากทำไม่ได้ครับ ถ้าอยากมีชื่อเสียง อยากให้การงานสำเร็จลุล่วง คุณต้องออกแรงและก็ลงมือเดี๋ยวนี้นะสัปดาห์นี้เลย อย่าเดี๋ยวอย่าจะอย่าช้า เดี๋ยวไฟมันมอดก่อนดวงก็จะสโลว์และก็อ่อนแรงตามนะครับ เสริมดวงสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ช่วงนี้ครับ เพื่อให้คุณได้ดวงโชติช่วงชัชวาลมากกว่าเดิมนะครับทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่าง ค่าน้ำค่าไฟวัดเยี่ยม สำหรับท่านที่เกิดวันอังคารไพ่PICK A CARD ของคุณได้อะไรไปดูกันนะครับไปดูเลยไพ่ใบแรกครับได้ไพ่พระแม่ปารวตีครับใบที่2ได้พระพายสุดท้ายได้ไพ่กามเทพเฮ เตรียมเลยนะครับสำหรับท่านที่ยังโสดอยู่นะครับสัปดาห์นี้ครับคุณจะเจอคนที่ถูกใจใช่เลยนะก็เรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะเป็นคนแนะนำมาให้ถือว่าดีนะครับแต่ถ้าใครที่หัวใจ มีเจ้าเข้าเจ้าของเรียบร้อยแล้วนะครับระมัดระวังนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของการวอกแวกอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความรักแต่ถ้ามองในเรื่องของงานนะครับคุณก็จะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนและที่สำคัญนะครับผู้ใหญ่จะช่วยผลักดันคุณเป็นอย่างดีและคุณก็จะต้องทำตัวให้น่ารักน่ารักเข้าไว้พยายามเอาตัวเองครับเข้าไปเสนอหน้ากับผู้ใหญ่เข้าไปเสนอตัวนะครับในการทำงานต่างๆนานาซึ่งบอกครับว่าโอกาสความรุ่งโรจน์การงานตำแหน่งคุณจะดีมากกว่าของวันอื่นๆด้วยนะครับเสริมดวงสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารในช่วงสัปดาห์นี้หาเวลานิดนึงครับถวายเกี่ยวกับเรื่องของของหอมครับเป็นธูปหอมก็ได้หรือจะเป็นพวกไอฉีดสเปรย์ฉีดยุงนะครับตามวัดวาอารามนี้ถือว่าดีครับ มาแล้วครับสำหรับดวงของท่านที่เกิดวันพุธสัปดาห์นี้คุณจะได้ไพ่อะไรบ้างไปติดตามดูกันเลยไพ่ใบแรกนะครับได้ไพ่ท้าวเวสสุวรรณครับใบที่2ได้พานบุญจับนางมโนราสุดท้ายได้พญาราชสีห์เตือนสำหรับท่านที่เกิดวันพุธทั้งกลางวันและพุธกลางคืนนะครับช่วงสัปดาห์นี้คุณจะปวดหัวเกี่ยวกับเรื่องของสภาวะการเงินเงินออกเงินออกเงินออกนะครับใช้จ่ายประเภทเหมือนกับว่าโอ้โหหาเข้ามาไม่ทันเลยที่สำคัญนะครับใบที่2ได้พานบุญจับนางมโนราข้อดีของคนที่เกิดวันพุธคือคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์เพราะฉะนั้นถ้าเป็นผู้หญิงครับก็จะมีผู้ชายเข้ามาสปอยมาเปย์อะไรว่างั้นเถอะแต่เงินก็ยังไม่พอสำหรับที่คุณจะใช้จ่ายนะครับแต่ถ้าเป็นผู้ชายนะครับใครก็ตามที่เป็นผู้ชายและเกิดวันพุธในช่วงสัปดาห์นี้คุณต้องเฝ้าระมัดระวังนิดนึงว่าคุณจะเสียเงินเสียทองไปกับการซื้อของใช้ฟุ่มเฟือยหรือหมดเปลืองไปกับของไร้สาระต้องเฝ้าระมัดระวังนิดนึงสุดท้ายพญาราชสีห์นะครับถ้าใครรอเงินอยู่ก็ตามคุณเตรียมได้รับเงินเลยนะครับเสริมดวงสำหรับท่านที่เกิดวันพุธนะครับมันสวดมนต์เยอะๆและถ้ามีโอกาสเดินทางไปที่วัดจุฬามณีอยู่ที่อัมพวาไปไหว้ซะ จะตรงกับดวงของคุณมากๆเลยนะครับ สำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสครับคุณได้ไพ่อะไรไปติดตามดูกันครับนี่เลยนะครับไพ่ใบแรกได้ท้าวทัตรสครับใบที่2ได้เมขลากรามสูรสุดท้ายได้พระรามแผงสอนสัปดาห์นี้ฝากเตือนสำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสครับถ้าคุณกำลังต้องการความช่วยเหลือสนับสนุนอะไรจากแหล่งเงินหรือคู่ครองความรักหรือการงานต่างๆนานานะครับช่วงนี้ไม่ได้แน่นอนสัปดาห์นี้เหนื่อยมากๆนะครับและที่สำคัญคนที่เกิดวันพฤหัสบดี ต้องฝากให้เฝ้าระมัดระวังเกี่ยวกับการหวังน้ำบ่อหน้านะครับการจะทำอะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับเป้าหมายต้องชัดเจนวางเป้าหมายวางคอนเทนต์นะครับว่าคุณจะทำอะไร 1 2 3 4 5 อย่าข้ามขั้นตอนเมขลากรามาสูรคือปัญหาเก่าๆของคุณกำลังจะตามมารุมเร้าต้องเตือนไว้มากๆเลยนะครับไพ่ใบแรกเท้าทัตรสเนี่ยถ้าเรามัวแต่คิดว่าเดี๋ยวไม่เป็นไรก็แก้ปัญหาได้อันนี้คุณคิดผิดมากๆเลยนะครับเสริมดวงสำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีในช่วงสัปดาห์นี้ครับหาโอกาสถวายสังฆทานหรือทำบุญลงศพถือว่าดีมากๆครับ วันนี้ครับสำหรับไพ่ PICK A CARD คนที่เกิดวันศุกร์ครับได้อะไรบ้างไปติดตามกันครับไพ่ใบแรกพระนารายณ์บรรทมศิลป์ใบที่2ทศกัณฐ์ออกรบสุดท้ายได้เทพพระจันทร์ช่วงนี้สัปดาห์นี้เห็นใจคนที่เกิดวันศุกร์มากๆรายจ่ายมันเยอะจริงๆนะครับเห็นทศกัณฐ์ออกรบไหมนะครับไม่ว่าจะหูตาปากแขนมันเยอะมากกว่าปกติก็เท่ากับว่าในส่วนที่ของคุณเนี่ยครับรายรับยังเท่าเดิมแต่รายจ่ายมันค่อนข้างสูงนะครับไพ่ใบแรกพระนารายณ์บรรทมศิลป์คือความเบื่อหน่ายพญานาคอยู่รอบเลยเห็นป่ะพญานาคอยู่รอบหมายถึงคิดเรื่องเดียวคือเรื่องเงินจะหาเงินยังไงดีวะนะครับสุดท้ายออกมาเป็นเทพพระจันทร์ทำอะไรก็แล้วแต่มันมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังคาดหวังเกี่ยวกับเรื่องของเงินอยู่แต่มันยังไม่ได้รับเงินนะครับเพราะฉะนั้นครับคนที่เกิดวันศุกร์ช่วงนี้คุณจะต้องผ่านปัญหาไปให้ได้นะครับแข็งใจแข็งใจแข็งใจให้ดีเสริมดวงสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นะครับให้คุณสวดคาถาอิติปิโสเยอะๆและตามด้วยคาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำอันนี้จะช่วยสนับสนุนส่งเสริมให้คุณผ่านอุปสรรคปัญหาและการเงินจะปังแน่นอนครับ ถึงคิวสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ครับมาดูครับว่าไพ่ PICK A CARD ของคุณสาใบได้อะไรบ้างครับไพ่ใบแรกครับเทพบุตรยุติธรรมนะครับใบที่2ได้ไพ่พระอรุณเทพบุตรและสุดท้ายเป็นไพ่พระนารายณ์ทรงสุบรรณนะครับสัปดาห์นี้ท่านที่เกิดวันเสาร์ครับอย่าเดี๋ยวอย่าจะอย่าช้าอย่ามัวแต่คิดมัวกันกรองมัวแต่คิดนู่นนี่นั่นรออะไรต่างๆนานานะครับมิฉะนั้นครับโอกาสของคุณจะกลายเป็นอากาศธาตุไปในทันทีไพ่ใบที่2ครับพระอรุณเทพบุตรต้องเหนื่อยถึงจะประสบความสำเร็จนะครับสุดท้ายครับได้ไพ่พระนารายณ์ทรงสุบรรณนะครับถ้าคุณมี partner ถ้ามีโอกาสได้ร่วมลงทุนหรือเกณฑ์การต่างประเทศต่างจังหวัดถือว่าดีมากๆสำหรับตัวของคุณเองเหมาะแก่การลงทุนนะครับเสริมดวงสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ในช่วงสัปดาห์นี้หาโอกาสได้หนึ่งครับถวายของนะครับเป็นอุปกรณ์ทำความสะอาดไม้กวาดอ่อนไม้กวาดแข็งน้ำยาล้างห้องน้ำน้ำยาซักผ้าผงซักฟอกอะไรให้กับวัดวาอารามเป็นการแก้ดวงได้แบบในแนวตรงเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับตรวจดวงกับผมทุกๆสัปดาห์กับรายการ PICK A CARD นะครับตรวจดวงรู้ล่วงหน้าก่อนคนอื่น1สัปดาห์เท่ากับว่าคุณมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ ดวงแย่จะได้แก้กัน เสริมดวงอย่างไรนะครับ หรือว่าปรับดวงอย่างไรกับผมอาจารย์วีกิจประกรณ์ทุกๆ สัปดาห์ที่นี่ทางสถานี Baan Baan TV และขอบพระคุณอย่างสูงด้วยสำหรับสปอนเซอร์ใจดีผลิตภัณฑ์ B Herb สุขภาพกายที่ดีสุขภาพใจที่ดีและดวงต้องดีตามด้วย ครั้งหน้าเราจะมีดวงอะไรมาเสิร์ฟให้สำหรับทุกๆ ผู้ทุกนามทุกคนกันนะครับ ตรงนี้การฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยสารแดง บีเฮิร์บ